สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับคลิปนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ มื้อนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามของท่านรองชื่อหยังคือท่าน
บุญเทินบุญเทินต้นโพ
รองบุญเทินนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่นบ่
ดงบัง ครับดงบัง
ดงบังนะครับโอ้มื้อนี้ดีใจแฮงพี่น้องมีโอกาสได้มาเบิ่งงัวงามนะครับมื้อนี้ท่านรองสิเปิดจักโตครับนี่
สี่โตครับ
4 โต2โคม
สองโคมครับ
นี่พี่น้องดื้อๆเห็นบ่นี่ <laughs> มาส้นดากอยู่นี่ <laughs> ตัวนี้อายุเพิ่นเท่าใดล่ะครับนี่ท่านรอง
2 เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
2 เดือนกว่าๆ
ครับ
เป็นลูกบามันเนาะครับเนาะ
ครับครับลูกป้ามัน
ซื้อมาบ่มีใบตีเป็นบามันเนาะท่านเนาะ
ครับ ครับครับ
แต่ว่างามแฮงพี่น้องโอ้ยแข้งขางามออกมาลูกออกมากันนะ
ครับครับออกมา
โอ้งามแล้วบาน ลูก2 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
สูงประมาณเท่าใดเนี่ย90 เซนได้บ่
ได้อยู่ดอก90ครับ
90เกือบๆเมตรเนาะครับเนาะ
ครับครับครับประมาณ
ส่วนแม่เพิ่นลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกตัว3ครับ
ลูกตัว
ครับ
3ตอนนี้ท้องว่างอยู่
ท้องว่างครับ
อ๋อครับแม่เพิ่นนี่เป็น กระทบนะครับเนาะ
ครับครับ
เป็นลูกกระทบนะครับหูยาวพี่น้องคลิปหูดำออกโบดแข้งขาดำครับขาบ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะ
ครับ บ่ทกบ่ถอนครับ
โอ้ สูงนะครับท้ายสูงประมาณ145พี่น้อง โอ้ยเต้านมงามแห้งนะครับเดี๋ยวผ้าเบิงโค่นหางนะครับเนาะ โค่นหางกลมนะครับท้ายใหญ่พี่น้อง ลูก3แลนอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับครับลูก3ติดนี่แหละครับ
แต่ว่าลูกงามแห้งพี่น้องเก่งนะครับลูกเพิ่นให้ลูกเก่งเป็นตัวเมียพร้อมพี่น้องอู้งามแห้งนะครับ โคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ท่าน
75ครับ
75,000 บาท
ครับครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
ราคาห้อง บาทนี้มองสิเอาจักบาทบาทนี้
ก็ต่อรองกันได้อยู่ดอกครับต่อรองกันได้อยู่
<laughs> จังมาต่อเอาเนาะ
ครับครับจักต่อกันเอา
จังมาต่อเอาครับพี่น้อง
ครับ
แม่เพิ่นแดงจึงครึงพี่น้อง แดงออก เม็ดข้าวเปลือกนะครับเม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียวพี่น้อง หลังเปเล่เฟสนะครับหน้าเพิ่นเป็นคมๆเนาะท่านเนาะ
ครับ ครับ
หน้างามพี่น้องหน้างาม หูนี่นายสิเสมอปากบ่ฮึ
ครับครับ
จับหูได้เบิ่งหน่อยครับ
พอปากครับ
พ่อปากพอดีอู้เสมอปากพอดีพี่น้องงามครับ
ครับ ครับ
โอ้ดึงหูมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
ครับครับ
โอ้ข้อสร้างงาม
ครับผู้พร้อม
หูพร้อม
ครับ
โอ้ยสุดยอด
ครับเด็กๆเด็กน้อยก็บายได้เบิดนะครับ
ครับ หูพี่น้อง
ครับ
75,000 บาทราคาห้อง
ครับครับ
นี่คือโคมแรกที่ทดลองเพิ่นเปิดไว้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ้าวอีกโคมหนึ่งอยู่ในคอกมันออกยากพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาไปเบิ่งในของนะครับเนาะ
ครับครับในของ
เดี๋ยวเอาเขาคอกกันเลยครับเดี๋ยวสาวหน่อยเพิ่นสิแล่นเล่น
ครับครับ
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งในคอกพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิงอีกโคมหนึ่งเนาะครับเนาะอยู่ในคอก บ่ออกเด้อพี่น้องเพราะว่ามันออกยากเนาะท่านเนาะ
ครับครับมันออกยาก
ออกยาก คอกเพิ่นปิดสนิทเลยครับโคมนี่ท้ายแม่น่ะสิสูงประมาณ140กว่าๆอยู่พี่น้อง เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับแม่เนี่ย
ลูกแรกเลยครับตัวนี้
ลูกแรกโอ้แม่สาวพี่น้องสีแดงจึงคืงเลยครับนมสีงามนะครับแข้งขางามพี่น้องให้เบิ่งขานะครับบ่ทกบ่ถอนนะท่านเนาะ
ลูกแรก ครับ ครับ ครับครับครับ บ่ครับบ่
คลิปหูดำออกโบดเป็นงัวไทยกลางเฮาเนาะ
ครับ
แม่นบ่
ครับไทยกลางครับ
ไทยกลางนะครับเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาเบิ่งลูกมันพี่น้องโอ้ยสาวนี่ไม่ต้องหักแห้ง
ครับ เบิ่งลูกก่อน <chuckles>
ลูกเพิ่นจักเดือนล่ะครับอายุ
ตัวนี้เนี่ยมันได้6 เดือนแล้วครับตัวนี้
อ๋อลูก6 เดือนแล้ว
ครับ
เป็นลูกบามันเนาะ
ครับ
เป็นลูกผสมบามันพี่น้อง
ครับ
โอ้สีแดงจึงคืงตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียครับตัวเมียตัวเพศเมียครับ
ตัวเมียเนาะครับเนาะ แข้งขายาวพี่น้องสไตล์ลูกผสมเลยครับ
ครับ
โอ้งามนะครับหลังเปเลดเฟสนะครับ งัวเพิ่งนำเขามาบ่ท่าน
เขามาเลยเดือนกว่าๆเลยล่ะครับตัวนี้
ครับ โอ้ยสาวนี่หยอกดีคักดึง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 อยู่นี่
ครับ <chuckles> ครับ
ลูกเพิ่น6 เดือน
ครับ
ท้องแม่ว่างบ่ครับ
ว่างครับว่างอยู่
ท้องยังว่างอยู่ให้ในผสมเนาะ
ครับยังครับ
อ๋อโคมนี่เปิดเท่าใดครับเนี่ย
โคมนี่เปิด85ครับ
85,000 บาท
ครับต่อรองกันได้นะครับ
รา คาห้องนะครับเนาะ
ครับครับ
ราคาห้องโอ้ยดึงหนาเพิ่นพี่น้องหนายาวเป็นส่งขายาวๆเนาะท่านเนาะ
ครับครับ
ขายาวสูงนะครับเอาเดี๋ยวบาจูนยางเบิ่งทั้งขางดีกว่า
ครับครับ
อาสิไกเด้อพี่น้องเบิ่งทั้งขาง โอ้ งามครับลูกเพิ่นเก่งลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยพี่น้องข้อสร้างใหญ่นะครับเนาะ โอ้ เรื่องบักพร้าวก็ใหญ่พี่น้อง หนังหนาครับลูกเก่งแห้งครับแม่นี่ทรงลูกเก่งนะครับ นี่ ถ้าตามความคิดบ่าวจูนนะครับ ท้องต่อไปเอา KF31 ใส่หรือว่าเอาพอที่แบบโค้งสร้างใหญ่ๆใส่เนาะ
ครับ
ยังพอทศพลหรือยังไงบ่ได้ค่าโฆษณาเด้อพี่น้อง <laughs> บอกกันซื่อๆนะท่านรองนะ
ครับครับครับ
บอกกันซื่อๆนะครับ
ครับ
ท่านรองก็น่าสิคิดคือบ่าวจูนอยู่ดอกบ่าวจูนว่า
ครับครับถ้าผมเองผสมเองผมก็สิสมพอได้ดีมันก็สิงามขึ้นนะครับ
ก็สิใส่คือบ่าวจูนว่านี่เนาะเพราะว่าแม่เพิ่นส่งลูกเก่งแฮงพี่น้องเบิ่งที่ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้อสร้างก็งามเนาะท่านเนาะ
ครับครับ ครับครับ
งามลูกหน้าเพิ่นหวานเลยเบิ่งพี่น้องเบิ่งติล่ะ หน้างามแฮง
เป็นงัวที่หูได้เล็กน้อยบายได้เบิดซุอย่างอะ
ท่านได้เฮ็ดเขาเนาะ
ยังครับยัง
ท่านได้เฮ็ดเขาแต่ว่าเขาบ่
ครับ ครับมีบ่หลายพอแต่จุกๆนะครับ
มีบ่หลายพี่น้องงัว6 เดือนแล้วยังแทบบ่เห็นเขาเลยครับนี่เบิ่งติล่ะบ่าวจูนจับเพิ่นให้จับเซ้ยเลยปกติบางงัวบางโต6
ครับ
เดือนมันเห็นเลยเด้
ครับ
แสดงว่า กรรมพันธุ์ทั้งบาหมันมาสูงเติบอยู่ครับพี่น้องโนก็ขึ้นแล้วงามนะครับ
85,000 ครับ
85,000 ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับครับต่อรองกันได้ครับ
อ้าวถ้าพี่น้องมาต่อให้ซ้ำใดเนี่ยท่านรอง
ก็ตามที่ <chuckles> ก็ต่อกันเบิ่งก่อนนะครับมันก็
ต่อกันเบิ่งก่อน <laughs>
ครับ ตามที่พอใจทั้งสองฝั่งนั่นแหละก็
เออต่อจนขายได้
คุยกันได้ครับครับครับคุยกันได้ครับ
ต่อจนขายได้ต่อจนซื้อได้พุ่นละติ
ครับ ครับครับครับ
เออมานี่ถ้าพี่น้องสนใจงัวท่านรองนี่โทรมาหาท่านรองเบอร์ใดครับ
เบอร์ ห่วย
เบอร์หยังน้อบานเนี่ย
เบอร์โทรศัพท์อยู่นี่
เอาครับพี่น้องเบอร์โทรมาแล้ว
ครับครับ
<laughs> เบอร์ใดลูก
083
ครับ
127 8424
นี่คือเบอร์โทรอีพ่อเพิ่นนี่หลานสาวผู้น้อยๆเพิ่นเขียนไว้พี่น้องนี่
ครับ <laughs>
0831278424 ตาดีได้ตาไล่กระถือเลข <laughs> ใครเขียนนี่ลูกนี่
ใครเขียน นี่
ฮะ
<laughs> หนู
ไม่ขายวัวสักตัวเดียวใครเขียน
หนู
หนูเขียน
หนูเขียน
หนูเขียนทำไมเขียนอย่างนั้นนะลูก จะไม่ขายเหรอ ทำไมถึงไม่ขาย
ไม่ให้ขาย
ไม่ให้ขาย
หนูแพงโคมนี้
<laughs> เพิ่นมักแห้งครับอันนั้น
เพราะว่ามันหูนะเพิ่นสิขึ้นเศร้ากันให้เบิ่งเลยหูนะ
ครับ เพิ่นหูแห้งเห็นบ่พี่น้องงัวหูครับลูกเพิ่นก็หูนะครับเบิ่งเนี่ยโอ้ย
หูทั้งแม่ทั้งพ่อเบิดเขาได้เบิด
แล้วเกี่ยวหญ้าให้มันไหมเนี่ย
เกี่ยวไหม
ฮะ
เกี่ยวไม่เป็นเดี๋ยวโดนมือ
เกี่ยวไม่เป็น แล้วเอาหญ้าให้มันกินเป็นไหม
เป็น
ไหนลองทำดูสิ
ลองทำดู
นี่ไงหญ้าเต็ม
นี่
ตะกร้าเลยเนี่ย
ย่ากินลองดูสิ
ไหนลองดูดิให้วัวกินสิ
ให้งัวกินเร็ว จะถ่ายรูปหน่อยให้งัวกิน
หัวหนูอยู่
ให้งัวกินที่จับให้งัวกิน
เพิ่นหักของเพิ่นมาสั่นไม่ขายวัวสักตัวเดียวเพิ่นมาเขียนตัดไว้ละพี่น้อง <laughs> มาเมื่อเพิ่นไปโรงเรียนเด้อพี่น้อง <laughs> เอ้ย
พุ่นเลี้ยวหน้าไปทางหุ่นเลี้ยวหน้าไปกองไง
<laughs> งัวก็กินหญ้าเก่งพี่น้องโอ้งูแห้งนะครับ เบอร์โทรก็ให้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยว จังใดก็ขอบคุณคุณพ่อท่านรอง
ครับครับ
หยังก็คือท่าน
ฮะ
ชื่อหยังก็คือครับ
บุญเทินต้นโพ
รองบุญเทินนะครับ
ครับรองนายกดงบังครับ
ครับรองนายกดงบังนะครับที่ให้บ่าวจูนมา ทายง่วงงามๆสองโคมนะท่านเนาะ
ครับครับ
เปิดราคาให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องจูนไลเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนครับหาเบิ้งง่วงงามๆนะครับฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ